น้ำขวางต้องเอาให้ข้าม ไม่ข้ามนี่ งานเข้าเลย สภาพแฟร์เวย์ดีมากอาจจะ สวัสดีครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาออกรอบที่ Laem Chabang อินเตอร์ สนามเกรดดีอีกหนึ่งสนาม เป็นสนามที่มีสภาพแฟร์เวย์นุ่ม กรีนเนียน ดูแฟร์เวย์สิ หนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้วัดระยะ tee shot มาให้ รู้แต่ว่าเมื่อกี้ผมเดิน แล้วแฟร์เวย์นี่คือนุ่มตั้งแต่ลงจาก tee off นะครับ จนถึงหน้ากรีน นุ่มหมด ว่าลูกตกก็จะหยุดหน่อยนึง หลุม2 course B พา5ระยะ505หลาข้ามน้ำประมาณ200
สวย
โอ้โห ไม่ออนแล้ว สภาพแฟร์เวย์ที่นี่นุ่มมาก เกิด divot ง่ายมากอะ แต่ก็ต้องแม่นลูกนิดนึงอะนะ พอแม่นลูกนะแล้วมี divot เนี่ย divot จะสวย ส่วนสภาพกรีนเร็วครับ กรีนเร็ว ใช้ได้เลย หลุมที่ผ่านมาเมื่อกี้คือหลุม2ครับพอดีมาสะดุดตรงบังเกอร์ บังเกอร์สวยมาก ขอบ fringe ของกรีนก็สวย รับไม่ยาว คือลูกตกเนี่ยโอกาสหาเจอเยอะมากครับ ต่อไปเราก็ไปหลุม3แล้ว หลุม3พา4หลุม3พา4ระยะ407หลา ไกลจังเลย เอ้ย หลุม3ข้างหน้าเป็นภูเขา ตียังไงให้รวบ ตีแบบเมื่อกี้ครับ ตีแบบเมื่อกี้รวบ รวบไปแล้ว โอ้ย รวบ อย่าบังเกอร์นะ บังเกอร์เรียบร้อย หลุมนี้นี่ขวาซ้ายซ้ายซ้าย เลยไปเป็นป่าต้องวางแผนดีๆนะครับ ผมตกทรายไปแล้ว วางแผนดีแต่ทำไม่ได้ดีตามแผน หลุม4พา4นี่ระยะกี่หลาครับแคดดี้348 350 พุทธน้ำเงินครับ มีบังเกอร์ขวาง ข้างหน้าเป็นภูเขากับคลับเฮาส์แล้วก็หลุมหนึ่งอยู่ด้านขวา แต่เราก็ให้เบาไป อันนี้กรีนที่เราเพิ่งจบมาเมื่อกี้ มีวิวภูเขา หลุม5พา3ระยะประมาณ191หลาที่หมุดน้ำเงิน เมื่อกี้ว่าได้ประมาณ195 197นะ โหเดี๋ยวนี้ตีหมุดขาวดีกว่า ตีหมุดขาวยังจะสนุกกว่าเปล่าหลุมนี้ <laughs> เพราะว่าทางซ้ายก็ทรายสูง ขวาก็ทรายลึก เลยไปก็มีอุปสรรคอีก โอ้ย เยอะไปไหมอะ ขึ้นนิดหน่อยนะ
ค่ะ
อุ้ยตกปลายตรงนี้เลยเหรอ ขึ้นเยอะฮะ โอ้ยซ้ายไม่พอ หลุม6พา4โอ้ย ระยะประมาณ430กว่า ถ้าตี224จะเหลืออีก300กว่า ถ้าเกิดตี240ตกน้ำต้องตีไปทางนี้ได้260โหเอาไงดีเนี่ย จะวางเหล็ก3หรือ driver ดี อ่ะ driver ไปเลยดีกว่าน่าจะมาขนาดนี้ โอ้โหหมุดน้ำเงินนี่พา4ครับ หลุมนี้มีความอันตรายมากเมื่อกี้ถ้าเกิดตีมาแบบไม่ตรงมากแต่มันจะโดนต้นไม้ตรงนี้ได้นะ และทางขวาถ้าไม่ตรงมากก็มีน้ำ ต้องตรงมากๆนะ <laughs> ถึงจะอยู่บนแฟร์เวย์ได้เนี่ย โอ้โหแล้วเมื่อกี้ก็สะกิดยอดไม้ไปดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้น โอ้โห จะข้ามน้ำได้ไหมนี่พาสี่เหรอความรู้สึกอย่างกับพาห้าเลย โอ้ย โอ้ยเกือบไป โอ้ไม่ได้กินเยอะเลย ตอนนี้เราก็มาถึงหลุม7พา4ครับมีน้ำขวางระยะประมาณ150หลา แต่ถ้าเกิดเราตีได้ประมาณสัก250ก็ยังเหลืออยู่ไม่มากนะ ทางขวามีทรายอุ้ย ซ้ายก็มีทราย ซ้าย โอ้โหบังเกอร์เลย หลุม8เป็นพา3ระยะประมาณ165-170ตีลงเขามีน้ำขวางต้องเอาให้ข้าม ไม่ข้ามนี่ งานเข้าเลย สุดยอดอ่ะ โอ้โหอายุขนาดนี้ไม่ถึงอีก เรามาถึงหลุม9พา5เป็นหลุมสวยแนะนำอีกหลุมหนึ่ง พา5นะครับระยะประมาณ500กว่าหลาประมาณ510หลา ตีข้ามทรายไปนู่นช็อตที่2วางแล้วมันมีต้นไม้พร้อมกับเนินเขาขวางหน้าก่อนถึงกรีนและกรีนอยู่หลังเนินเขา หลุมนี้ละ หลุม 9B มันยากตรงนี้ ได้มาแล้วแล้วเราต้องไปวางข้างหน้าแล้วข้างหน้ามีต้นไม้ขวางอีกนะ แบบประมาณว่าเราเห็นแค่ต้นไม้แล้วไม่เห็นธงนะ สรุปโดยรวม 9 หลุมแรกของคอร์ส B สภาพแฟร์เวย์ดีมากอาจจะมีด่างบ้างเล็กน้อยแต่ว่าความนุ่มมันยังคงมีอยู่ แล้วหลุม 9 นี่ก็สวยนะ ตีเข้ามาก็จะมองเห็นคลับเฮาส์ดูคลับเฮาส์สิ โอ้โหคลับเฮาส์สวยเลยอะ มีบังเกอร์เบลเลอร์เทอร์ <laughs> อยู่ก่อนถึงคลับเฮาส์ ช็อต 2เราตีมาแล้ว แล้วก็มีต้นไม้ขวางอยู่ข้างหน้า อ๋อ เรามองไม่เห็นธงหรอกครับแต่เขาเอาธงปลอมๆมาปักเอาไว้ให้ ข้างๆต้นไม้ข้างโขดหินเลยนี่แหละความยาก อันนี้คือมองจากไอ้กรีนหลุมที่ 9 ที่เป็นกรีนยกสูงนี่ไงต้นไม้นี่แหละที่เป็นอุปสรรคเมื่อกี้ มองไม่เห็นกรีนเลย จริงๆนี้แพ็กเกจก็รวมรถกอล์ฟนะครับพอดีมีคนพามา <laughs> แต่พอรถกอล์ฟก็เอาไว้ให้แคดดี้นั่ง เราก็เดินมา9หลุม <laughs> แล้วก็มาถึงหลุม 10 พา 4มีน้ำขวาง ต้องตีเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คดูก่อน นี่คือหลุม 10 มองกลับเข้าไปตรง tee off เป็นคลับเฮาส์ ไอ้ โหตายแล้ว โอ้ยเยอะไป โอ้ยหลุม 11อันนี้พาอะไรครับแคดดี้ พา 5โอ้ แต่ดูน้ำสิ โอ้โห เราจะต้องโอ้โห ก็จริงๆประมาณ 160 ข้ามน้ำอ่ะนะ ได้อยู่เดเวอร์ โอ้ยรวบ หลุม 11 นี่มีแต่ความอันตราย ซ้ายนี่น้ำตลอดแนวเลยและมีน้ำขวาง แต่เลี้ยวเอากับวิวนี่สวยนะ ดูข้างหน้าดิตรงที่มีน้ำขวางนี่ข้างหน้ามีสะพาน นี่ถ้าเกิดช่วงที่ฝนตกแล้วท่าทางจะสวยนะจะเป็นน้ำตก เป็นไงล่ะเขามีรถให้ขี่ไม่ขี่ ต้องเดิน พอดีกวนข้างหน้าติด <laughs> เราก็เลยลงเดินได้ เห็นไหม ต้องพัด ห้างอย เห็นปะ อุ้ยมีขวาจริงด้วยอุ้ยขวาเยอะเลยแหละ <laughs> อุ้ยตรง ต่อไปพาสี่ พาสี่น้ำตลอดโอ้ยดูในจอสิ อะไรตีทางไหนดีวางตรงนี้177วางตรงนี้ดีกว่าประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเหลือประมาณ160ตรงนี้เหลือ100ประมาณนี้แหละ มันยอดเยี่ยมมาก ซื้อรถกอล์ฟมาให้แคดดี้ขับนะครับขับไปรอเรา เราเดิน เราต้องเดินเราเป็นนาย <laughs> เดินออกกำลังกาย ที่นี่เดินก็ไม่น่าเกลียดนะได้ feeling ดีอยู่ แต่ถ้าเกิด กอล์ฟติดเนี่ยแหละก็เดินได้นะถ้าเกิดกอล์ฟไม่ติดแล้วข้างหลังตามบี้ก็ไม่ควรนะเนาะ ไม่มีรถละ ที่นี่สนามสวยแต่ระหว่างคอร์ส B กับคอร์ส C ผมมันคนละ feeling นะ คอร์ส B ได้ความสวยอีกแบบหนึ่ง คอร์ส C ก็ได้ความสวยของธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง
ขวาค่ะ
แล้วเราก็มาถึงหลุม4คอร์ส C พา4 424หลา โว้ หลุมนี้แฮนดิแคป1นะครับ หมุดโปกับหมุดน้ำเงินวางที่เดียวกันเลย เป็นไงล่ะ ฝีมือระดับ rookie ต้องมาตีแท่นโปร
Good shot.
แคดดี้บอกให้ไปทางนั้นไปทางนั้นเลย
สวยมาก
รอเลย
สวยสวยสวย
โอ้ยเราก็แรงไป โอ้ยเกือบตรงเลยอ่ะเนาะไม่มีซ้ายเลย ไม่มีซ้ายตรงนู้น
ตีแรง หาความพอดีไม่เจอเลย
หลุม5พา3ระยะ207หลา ตีวางดีกว่าไหมอ่ะ พิชชิ่ง2ทีก็ได้นะจริงๆแล้วไม่ได้มีป่า สู้เลยแล้วกัน
ขนาดนั้นยังไปหน่อยเดียวเองอะ
โอ้ยคือ โอเค อุ้ย เยี่ยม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  หลุม6คอร์ส4พา5ระยะประมาณ500เท่าไหร่นะ520โอ้โห
โด่งจ้ะ
หลุมนี้ถ้าได้มานี่อุปสรรคช็อตที่2ก็คือต้นไม้ ถ้าอยู่หน้าต้นไม้ช็อต3นี่ขึ้นยากเลย โอ้โหหลังลูกเป็นเมตรเลย โอ้ย ครับ อุ้ย อันนี้หลุม7พา4เนาะ โหมองจากตานี่ทรายเพียบเลยวางไหนดีอะ โอเค240ข้ามทรายได้แล้วเหลือ170โอ้ยแต่แล้ว สนามนี้ก็ยาวอยู่เหมือนกันนะนี่ประมาณนี้ดีกว่า
โอ้ยท็อป เยี่ยม
หลุม8พา3ประมาณ160หลามีน้ำขวาง
สวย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 
เดียว แล้วเราก็ดำเนินมาถึงหลุมสุดท้ายแล้ว หลุม 9 คอร์ส C ระยะประมาณ 415 หลา ตีไปไหนดี ตรงนี้ดีไหม 170 ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ โอ้โห ตีไป 255 ยังเหลืออีก 172 <laughs> Laem Chabang นี่เล่นหมุดน้ำเงินนี่ไม่ง่ายเลยนะ มีทรายด้วย โอเค
สวยครับ
มันสูงต้องไปซ้ายนะ
มันสูง
หลุม 9 ของคอร์ส C นี่ตีขึ้นเขามาหาคลับเฮาส์ โดยสรุปแล้วระหว่างคอร์ส B กับคอร์ส C คอร์ส C ดู challenge กว่านะ แต่คอร์ส B ดู luxury ดี ดูเนียนๆตีสนุกสนุก โอ้ยสิบหลังลูก โอ้ยหลบหลุมเฉยเลย จบไปแล้วครับ กับ Laem Chabang อินเตอร์ทั้ง 18 หลุมเป็นไงบ้างครับ ที่นี่วิวสวยนะ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ มันจะมีช่วงโปรโมชั่นอยู่ ก็บางคนก็อาจจะตีราคาเต็มไม่ไหวก็ลองโทรมาถามดูโปรโมชั่นก็ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้เป็นบรรยากาศจากคลับเฮาส์นะครับ ตรงร้านอาหารของสนามกอล์ฟ Laem Chabang อินเตอร์